วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่อง การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนการบอกเวลาเป็นนาทีกันก่อนนะคะ ส่วนการบอกเวลาเป็นนาฬิกาเนี่ยเราได้เรียนรู้กันในคลิปที่ผ่านมาแล้ว สำหรับการบอกเวลาเป็นนาที เราจะใช้เข็มไหนในการบอกเวลาคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องดูเข็มยาวนั่นเอง เข็มยาวเป็นเข็มที่บอกเวลาเป็นนาทีค่ะ ถ้าเข็มยาวเลื่อนจากเลข 12 ไปยังเลข 1 เด็กๆคิดว่าต้องใช้เวลากี่นาทีคะ ถูกต้องเลย ต้องใช้ระยะเวลา 5 นาทีนั่นเอง แล้วถ้าเข็มยาวเลื่อนจากเลข 1 ไปยังเลข 2 แบบนี้ล่ะคะ จะใช้เวลากี่นาที ถูกต้องเลยค่ะ 5 นาทีเหมือนกัน แล้วถ้าจากเลข 2 ไปเลข 3 แบบนี้ล่ะ ใช่แล้ว 5 นาทีเหมือนกันค่ะ จากเลข 3 ไปเลข 4 ก็ใช้เวลา 5 นาทีเหมือนกัน เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าทุกๆช่องใหญ่นะคะ ระยะเวลาเนี่ยจะใช้เท่ากันหมดเลย นั่นก็คือ 5 นาทีค่ะ ดังนั้นระหว่างตัวเลข 1 ไปยังอีกตัวเลข 1 ก็จะใช้ระยะเวลา 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าถ้าเข็มยาวเนี่ยเดินครบ 1 รอบจะใช้ระยะเวลากี่นาที เริ่มแรกจาก 12 ไปยังเลข 1 ก็จะใช้เวลา 5 นาที จาก 12 เลื่อนไปยังเลข 2 ก็จะใช้เวลา 10 นาที เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามันเพิ่มครั้งละ 5 ค่ะ ถ้าจากเลข 12 ไปยังเลข 3 ก็จะใช้เวลา 15 นาทีค่ะ หรือเราจะไล่นับง่ายๆก็คือจาก 5 เป็น 10 เป็น 15 ต่อไปก็จะเป็น 20 25 30 35 40 45 50 55 และสุดท้ายคือ 60 ค่ะ แสดงว่าถ้าเข็มยาวเดินครบ 1 รอบ ก็จะใช้เวลา 60 นาที
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐ พัฒนาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เลือกชุดภาพที่ 1 ข้อที่ 1 ค่ะ ช่วงเวลากลางวัน 9 นาฬิกา 10 นาที ช่วงเวลากลางคืน 21 นาฬิกา 10 นาทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราวิทย์เจริญสุข ป.2 เลือกภาพชุดที่ 1 ข้อที่ 1 ช่วงเวลากลางวัน 9 นาฬิกา 10 นาที ช่วงเวลากลางคืน 21 นาฬิกา 10 นาที ข้อ 2 ช่วงเวลากลางวัน 11 นาฬิกา 30 นาที ช่วงเวลาตอนกลางคืน 23 นาฬิกา 30 นาที ข้อ 3 ช่วงเวลากลางวัน 9 นาฬิกา 50 นาที ช่วงเวลากลางคืน 21 นาฬิกา 50 นาที
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเทียนนันท์ยังแย้ม อยู่ชั้นป.2 ชุดที่ 1 หัวข้อที่ 1 เวลากลางวัน 9 นาฬิกา 10 นาที ตอนเวลากลางคืน 21 นาฬิกา 10 นาที ขอบคุณครับ
สาม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพรพิพัฒน์ ฉิมทับอยู่ชั้นป.2 เลือกชุดที่ 1 ข้อที่ 1 ตอนกลางวัน 9 นาฬิกา 10 นาที กลางคืน 21 นาฬิกา 10 นาที